สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นะครับผม ตอนนี้ครับเป็นเวลา บ่ายโมงครึ่ง โอ้
แดด
ครับ ฮอนฮอน
สวัสดีครับ
ครับ
พักผ่อนบ้างพักผ่อนบ้างไป
เดี๋ยวอีกหน่อยพักผ่อนแล้วครับบ่ายสามสี่โมงแล้วอีกไหมอีกทีนึงอ่ะ โอ้เสร็จแล้วพระ เสร็จแล้วติดติดไฟอ่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอ้สุดยอดแท้ว่ะ เดินสายดิแกเสร็จแล้ว
สายเสร็จแล้ว
สายเสร็จแล้ว
ใส่หนวดปลาหมึกใส่คอแล้วก็ต่อ นี่ก็ต่อนี่จบ
ยอดครับ โอ้ เชียงบินแล้วน่ะ <laughs> เชียงบิน <laughs> ปลดลำโพงกับเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดินซ้ายเดินยังก่อนสตาร์ทเชียงปันเลย เมื่อกี้นี่โทรศัพท์ไปชาร์จแบตนะครับชาร์จแบตได้ครึ่งนึง ชาร์จแบตได้น้อยนึงกันมาอัปเดตคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน <laughs> นี่ ครับ ด้านหลังเวทีครับผม ยึด นี่เสียกเอาเสียกเอาหยังยึดไว้หมดแล้ว นะครับยึด เหล็กยึดหยังแล้ว นี่ได้ สตาร์ทเครื่องปั่นครับโอ้ไปอีกน้อยดอกอีกโดนอยู่ครับ อีก โดนเติบอยู่ พาขึ้นไปเบิ่งครับทัดโค้ง การขึ้นทัดโค้งสูตรใหม่ครับ ติดตั้งข้างล่าง มันจะขึ้นได้หรือ
ถึงว่าหลายมือเนี่ย
ไม่หรอ
ถึงว่าคนสิบคนนี้เนี่ย
ทัดโค้งกันเดียวเนี่ยคนสิบคนน่ะ ทัดโค้งกันเดียวเนี่ยคนสิบคนน่ะ
สร้างทิศฉากกับสร้างไฟอยู่เนาะ
โอ้มียังเฮ็ดเตี้ย โอ้ มางานกลางไหมเพียง <laughs> เอา เอาลงเราไปติดไหม เสร็จแล้วนะครับไฟโอ้ติดตั้งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเดินสาย
ไปเร่งไปเร่งเพชรไปเร่งเพชร
เลี้ยงเพชรแน่เลี้ยงเพชรแน่
เพชรนั่นน่ะผมว่า ซ้ายขวาขึ้นมา วันนี้โอ้ยเนี่ย ผู้ไปเร่งเพชร
ตรงแล้วตรงแล้วเจ้ ไป ไปเบิ่งไกลๆยังยังไงซะ
เห็นบ่เห็นมือบ่หุ่น
เฮ้ยจีว่าขวาขวาอยู่สิขวาขวา
แม่แล้วขวาทางกูเรียกขึ้นขึ้น
นี่ครับ ทัดโค้งเหรอ ติดตั้งสุดไหมครับ เฮ็ดไม่ได้หลายมือแล้ว ที่จริงเขาอยู่ไปติดตั้งเทิงครับเอาไฟขึ้นไปเทิง แล้วบัดนี้มัน ลำบาก ติดยาก เลยเปลี่ยนเพียนครับติดข้างล่างนี่ แล้วเขาก็ดึงขึ้นซ้อยกันครับ เขา ทีมไฟก็ดึงขึ้นซ้อยทีมฉากครับดึงพากันดึงขึ้นซ้อยกัน รวดเร็วกว่า สำหรับวันนี้เราทำการแสดงอยู่ที่ พระสมุทรเจดีย์นะครับผม พระสมุทรเจดีย์ สมุทรปราการนะครับ ฝากพี่น้องครับทางสมุทรปราการเข้ามาให้กำลังใจกันหลายๆนะครับ แรง ครับ ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์มามอบความมวลความซื่นให้พี่น้องแล้ว นะครับ แล้วก็สำหรับใคร ที่ ไว้อยู่แถวนี้นะครับหรือว่ามาบ่ได้นะครับทางเขากับมีกลุ่มปิดครับมื้อนี้ มื้อนี้เป็น มื้อแรกนะครับของกลุ่มปิดนะครับ หนึ่งวันหนึ่งร้อยเอ้ยหนึ่งวันเก้าสิบเก้าบาท สามวันเมาเมานะครับสามมื้อเมาเมาเลยพี่น้องสองร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับคุ้มคุ้มคุ้มเลย สามมื้อตกมือละแปดสิบกว่าบาท ประมาณแปดสิบบาทแปดสิบบาทพอดีครับแปดสามยี่สิบเจ็ด แม่นว่าผมคิดเดี๋ยว แปดสามยี่สิบเจ็ดพอนะแปดสามยี่สิบสี่ ตกมือละแปดสิบกว่าบาทแล้วครับถึงแล้ว โอ้ยก็เลยตกคณิตเนาะ เอาหาอยู่ยังเดี๋ยว <laughs> นี่ครับเสาตัดทัดทัดโค้งเนาะ ดึงซอยกันบ่ล่ะ
เจ้า เจ้าคือว่าเสียกันกลับบ้านดิ กลับบ้านดิกลับเนี่ย
เขาได้แบบ
ดึงทั้งนี้ด้วยถึงด้วย
ทดทดแฮง
เอาเลยแค่สะดวก
ดึงเสาทัดเอ้ยดึงทัดขึ้นแล้วก็ดึงซอยกันนะครับติดตั้งติดตั้งเขาก็เขาก็เป็นผู้ติดตั้งเพิ่นก็จับไปถ้าถ้าดึงขึ้น
เดี๋ยวผมต้องขึ้นซอยไปเสีย
เวลาดึงครับทีมไฟเพิ่นก็มาดึงซอยทีมฉากนะครับนี่เลยเพื่อความรวดเร็วนำ ได้สูตรไหมตะกี้เพิ่นเพิ่นเอาทัดขึ้นก้อนนะครับแล้วเขาก็ไปติดไฟ อันนี้ติดลำบาก ไปติดถึงมันติดยากเนาะมาเอิ้น
ครับขี้ข้านน้ำขี้ข้านต่อสาย ยามลูกพี่เกมมา
ยุงสิแล้ว ขึ้นไปเที่ยวนึงน้อยเกียร์ โอ้สั้นเบิดว่ะ บ่ขึ้นอีกจักเกียร์
บางทีเข้าครับ
อืมขึ้นเที่ยวเดียวเท่านั้นล่ะ
นอนเมพี่เปต่อสายพุ่นเหรอ
<laughs>
ไม่ได้ต่อสวนกันแต่พี่ก็แบ่งกันไหม
ครับตัดภาพไปอีกที่ตอนดึงก็ได้ครับผม ครับกำลังจะดึงแล้วครับผม เอา <laughs> ครับกับประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ พอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ